ครับวันนี้นะครับเรามาเปิดกล่องของขวัญนะครับของครูวาโยกันนะครับ โอ้ตื่นเต้นเหรอลูก ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 นี่ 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 มองกล้องนู่นลูก เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ นี่โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ย
มีของเล่น
นี่ นกโอ้รู้ด้วยนก นี่นะครับครูวาโยนะครับโอ้โหหนังสือจินดานะครับให้น้องมีตังค์นะครับขอบคุณครูวาโยมากๆนะครับขอบคุณมากนะ นี่นะโอ้ย มาอีกแล้วนะครับ โอ้ โห ครูวาโยมาอีกแล้ว นี่อะไรเนี่ย นี่อะไร ปลา โอเคนะครับขอบคุณครูวาโยมากนะครับเรียบร้อยครับ ตื่นเต้นมากครับมีตังค์ตื่นเต้นมาก ไปเก็บแล้วลูกเก็บก่อน